ครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ ในช่วงสารทจีนนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะอยากรู้ว่าดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรนะครับ คลิปนี้เกี่ยวกับเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นการเลือกไพ่พยากรณ์นะครับ อยากรู้ไหมครับว่าก่อนสารทจีน 9 วันนี้ และก็หลังสารทจีน 9 วันนี้จนถึงประมาณวันที่ 26 สิงหานี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน อยากจะสื่อสารอะไรกับท่าน อยากจะบอกอะไรกับท่านนะครับ เป็นคำพยากรณ์นะครับ ตั้งจิตให้ดีให้ตั้งจิตนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านศรัทธานับถืออยู่นะครับ ว่าอยากจะสื่อสารบอกอะไรในตัวท่าน ตั้งแต่วันนี้ 12 สิงหาจนถึงวันที่ 26 สิงหานี้นะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ผมจะมีไพ่พยากรณ์ให้ท่านเลือกนะครับ โกโก้1โกโก้2และก็โกโก้3นะครับ แล้วเราก็มาเลือกคำพยากรณ์ข้างล่างว่าสิ่งที่ผมทำนายไปจะเกิดขึ้นกับท่านกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าขึ้นมาแล้วได้ 10 แดงนะครับ คำพยากรณ์นี้ก็อาจจะเกิดขึ้นมากพอสมควรนะครับ ถ้าได้ 9 แดงก็อาจจะเกิดขึ้นบ้าง 80-90% แต่ว่าถ้าขึ้น 10 ดำคำพยากรณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นน้อยหน่อย นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของท่านนะครับ ครูบาอาจารย์ที่ท่านศรัทธานับถือเคารพกราบไหว้อยู่ในช่วง ก่อนวันสารทจีนนี้นะครับ วันที่ 18 17 18 นี่วันสารทจีน ก่อนวันสารทจีน 9 วัน แล้วก็หลังประมาณ 9 วันจนถึงวันที่ 26 สิงหานี้ดวงชะตาของข้าพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารแนะนำอะไร ถ้าเสียงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดออกมาแล้วสื่อออกมาจากไพ่ ก็ขอให้ขึ้นมาในไพ่ที่ข้าพเจ้าเลือกนี้นะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อย ผมอยากจะเลือกจังเลย เบอร์1นะครับโกโก้1นะครับ ผมเลือกโกโก้1นะครับ นี่คือโกโก้2นี่ก็โกโก้3ท่านใดเลือกแล้วนะครับ1 2 หรือ 3 ผมเลือกโกโก้1ข้างบนแล้วก็ไพ่ข้างล่างก็อธิษฐานเป็น 2/1 อีกเหมือนเดิมนะครับ ใครจะเลือกตามผมก็ได้นะ คลิปที่ผ่านมาผมเลือกผมได้10แดงแล้วก็ได้กงล้อมหาสมบัตินะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเสียงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารพูดได้นะครับ ท่านที่เลือกเหมือนผมนะครับโกโก้1นะแทนท่าน ก็ขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณโกโก้ ตืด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  กงล้อมหาสมบัติ กงล้อมหาสมบัติผมพูดยังไม่ขาดคำเลยใครเลือกตามผมนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ สับไพ่อยู่นะครับ ไม่ได้จับวางนะ กงล้อมหาสมบัติสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนบอกว่าท่านที่เลือกเหมือนผมโกโก้หนึ่งท่านจะได้กงล้อมหาสมบัติทรัพย์ใหญ่โภคทรัพย์ ถูกหวยถูกฉลากสลากกินแบ่งอะไรก็ตามแต่ผลประโยชน์ใดๆที่ท่านทำไว้ มีเกณฑ์จะได้กงล้อมหาสมบัติไม่ใช่เพราะเรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ โชคลาภทรัพย์สี่ประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกอยากขอให้เกิดด้วยเถิดสาธุสาธุโอ้ my อ้าวท่านที่เลือกกองที่เป็นโกโก้สองนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แทนแทน The Magician นะครับ The Magician ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ไพ่เทวดา ต้องการบอกว่าท่านจะเจอความรักนะครับใครที่เลือกโกโก้สองความรักอย่างเดียวเลย สมปรารถนานะครับ บางคนบอกว่าหนูไม่เอานะครับ ความรักหนูเอาเงินอย่างเดียว เงินก็ทำให้ความรักมีความสุขความก้าวหน้าได้ แต่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านที่เลือกกองที่สองก็คือเลขคู่อยู่แล้วนะครับ ท่านก็ได้คู่ท่านจะมีความสุขความสำเร็จหรือคู่ครองคู่รักนำโชคมาให้ก็ได้นะ The Lover นะครับ ท่านใดเลือกกองที่สองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านหรือท่านที่เคารพนับถือ อยากจะสื่อสารว่าตั้งแต่วันนี้ 12 สิงหาจนถึงวันที่ 26 สิงหา ท่านอาจจะเจอบุคคลคู่รักคู่มิตรคู่ใจสหายธรรมสหายแก้วท่านก็ได้นะครับ หรือจะได้โชคจากคู่รักคู่ครองเลขประจำตัวคู่รักคู่ครองก็ได้นะครับ ได้แบบปาฏิหาริย์หรือบางคนเจอกันปุ๊บปั๊บก็มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นก็ได้นะครับ นี่คืออาจจะมาจากบุญกรรมสัมพันธ์เกิดขึ้นก็ได้นะครับ บุพเพสันนิวาสก็ได้นะครับนะ ต่อไปนะครับ ท่านที่เลือกโกโก้สามนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นแทนแทนแทนไพ่นักพรตนะครับ The Hermit นะครับไพ่นักพรตนักบวชนะครับ10เหรียญนะครับ เงินเต็มบ้านกิจการอุดมสมบูรณ์นะครับ ท่านที่เลือกได้โกโก้สามนะครับ ท่านจะมีความสุขความสำเร็จการเงินจะค่อนข้างก้าวหน้าสำเร็จสมปรารถนานะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากๆการเงินเต็มเปี่ยมในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาจนถึงวันที่ 26 สิงหาการเงินอุดมสมบูรณ์เรียกได้ว่าถ้าท่านใดเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องของนามธรรมหรือสิ่งที่มองไม่เห็นเปรียบเหมือนเรื่องบุญเรื่องบาปนะครับ ไปพูดเรื่องบุญเรื่องบาปกับคนที่ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเปรียบเหมือน ไปพูดเรื่องการมองเห็นสีต่างๆ กับคนตาบอดก็อุปมาฉันใดฉันนั้น เรามาดูกันนะครับว่าไพ่ตำแหน่งข้างล่างนี้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ผมเลือกโกโก้หนึ่งจะเกิดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แทนแทนแทน10 100% 12 ใบเลยนะครับ ท่านที่เลือกทั้ง1/1และก็2/1นะครับ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่โอ้โห my god อยากได้จังเลยขอให้เป็นจริงด้วยเถิดสาธุสาธุขอให้เป็นจริงด้วยเถิดนะครับต่อไปท่านที่เลือกโกโก้2นะครับ10ดำนะครับพลังงานนี้อาจจะเกิดขึ้นน้อยหน่อย 60-70% นะครับค่อนข้างที่จะอาจจะต้องเพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่นับถือองค์เทพเทวาอาจจะต้องการให้ท่านเพิ่มพลังงานกระทำเพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่านี้นะครับ ส่วนท่านที่เลือกโกโก้3แน่นอน9แดงนะครับทำดีต่อไปทำดีเรื่อยๆแล้วท่านก็จะมีความสุขความสำเร็จนะครับคลิปนี้คร่าวๆมาพยากรณ์นะครับเกี่ยวกับว่าในช่วง12ถึง26สิงหาคมนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเราก็มองไม่เห็นเป็นเรื่องของ นามธรรมจับต้องไม่ได้แต่การกระทำดีต่างๆเป็นเรื่องของรูปธรรมถ้าเรามีความเชื่อความศรัทธาเปรียบเหมือนเราต้องมีสัมมาทิฏฐิก่อนนะครับในการทำบุญอะไรก็ตามแต่ความคิดเห็นความคิดในเรื่องที่ดีสัมมาทิฏฐิความคิดที่ดีในทางที่ชอบต้องเริ่มต้นจากกุศลธรรมบท10ก่อนนะครับก็คือการปลูกความคิดที่บอกว่าทานที่ให้แล้วมีผลจริง 2. การสงเคราะห์กันมีผล 3. บูชาบุคคลที่ควรบูชาแล้วก็จะไล่ไปโลกนี้มีที่มาโลกหน้ามีที่ไป พ่อมีแม่มีบุคคลที่การเกิดแบบโอปปาติกะก็มีจริงแล้วก็พระพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติธรรม ที่หลุดพ้นปฏิบัติธรรมแล้วได้มรรคได้ผลก็มีจริงประมาณมีอยู่10ข้อนะครับคลิปนี้สำหรับผมโกโก้พ่อมดน้อยสวัสดีครับ